สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ผม พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ อาณาจักรรถมือสองนะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์ตรงนี้เองนะครับ นะ ก็ ไม่เคยเข้ามาครับผม แต่ก็ได้มีโอกาสแวะมา เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมรถมือสองเป็นรถสิบล้อรถพ่วง ใครที่สนใจหรือมองมองกันอยู่ครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนมา ทำความรู้จักกับ ทางร้านนะครับผมเอา นี่ตอนนี้ผมอยู่กับพี่
หญิงค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หญิง อ่าอยู่กับพี่หญิงคนสวยครับผม สวยที่สุดแล้วใน
สวยที่สุดในเต็นท์
ในเต็นท์นี้นะครับผมนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะเพราะว่าอะไรคะเพราะมีคนเดียว
ฮะ มีคนเดียว <laughs> โอ้โหเอาพี่หญิง วันนี้ พาผมมาดูหน่อย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรถแต่ละคันเนาะว่าเป็นรถปีไหนรุ่นไหน แล้วก็
อ่า
เป็นยังไงเดี๋ยวพี่ไปพาไปดูแต่ละคันแล้วกันค่ะ
ณจุดที่ผมยืนอยู่นี้พี่กัดอยู่ที่ไหนตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นเอ่อบ้านอะไรบ้านบ้านโคกใหญ่
อืม
บ้านโคกใหญ่หมู่สองมันเอ่อออกจากตัวเมืองบุรีรัมย์มาเส้น สุรินทร์ออกจากตัวเมืองมาประมาณสี่โลค่ะ
อ๋อ ร้านชื่ออะไรนะ
NSTK บุรีรัมย์ตัก
NSTK บุรีรัมย์
ทรัค
ทรัค
ค่ะ
อ๋อก็นี่ครับผมเราจะเห็นรถ บรรทุกหลายคันเลยทีเดียวจุดนี้มีกี่คันครับผมที่จอดอยู่
อ๋อตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามค่ะ
สิบสามคันนะ
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวจะพา ทุกคนมาชมครับผมนี่ คนแนะนำครับผมพี่หญิงพี่หญิง นี่ครับ ไปเลยครับผม
เราเริ่มจาก
อ่า
เริ่มจากเริ่ม
เริ่มจากนี้เลยครับผมตัวนี้
ตัวนี้ อันนี้ติดจองไปแล้วค่ะ อันนี้ติดจองแล้วสามหกศูนย์
อู้ สามหกศูนย์ครับผมอีซูรถปีไหนครับเนี่ย
ใช่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นปี ปีปี ปีห้าปีห้าแปด
ปีไหน ห้าแปดอ๋อคันนี้นะเป็นพ่วงครับผมเป็นพ่วง
ใช่ อันนี้
ก็มีคันที่ยังโสดอยู่
โสด
แล้วก็ไม่โสดแล้ว
อ่าใช่ ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปดูคันต่อไปแล้วกัน คันไหนที่ยังไม่ได้ติดจองแล้วกันเนาะ
อ่ะ อ่ะโอเคครับผม S N S T K ครับผมบุรีรัมย์นะ ก็มีรถ บรรทุก
อันนี้สามหกศูนย์
ครับ
ปีหกศูนย์ค่ะ
ปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์เป็นแม่ตัวนี้มันจะเป็นสิบน็อตนะ
อ๋อ
แม่เป็นสิบน็อตแต่ลูกมันยังเป็นแปดน็อตพอลูกมันจะเป็นปีห้าเก้าจ้ะ
ครับครับ อืม
ตอนนี้พวกไหนที่บุคคลไหนที่ตามหาพวกสิบน็อต อยากได้เป็นปีใหม่ๆ
ครับผม
ก็ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้จะตอบโจทย์เลยอันนี้ก็ถ้าคนไหนสามารถแบบอยากได้เนาะแบบอยากได้แบบแยกแม่
ครับ
ก็ได้
ก็ได้อ๋อแยกแยกเฉพาะแม่ไม่เอาลูก
ใช่ได้ ใช่ แยกได้แยกแม่ก่อนได้
อ๋อ ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้จะอยู่ที่สองประมาณสองหก
ประมาณสองล้านหก
ใช่
อ๋อราคาต่อรองก็ได้นะ
ต่อรองกันได้จ้ะต่อรองได้ทุกคันเลย
อ๋อ อื
ลองเข้ามาคุยมาเจรจาต่อรองกันที่หน้างานกันค่ะ
ม โอ้ให้แต่ให้แต่เจอรถว่าคันนี้ชอบรถรุ่นนี้ ยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อสามารถต่อรองก็ได้ครับผมอ๋อ
ใช่
ตัวนี้เป็นสิบล้อ เครื่องก็น่าจะ ตามรหัสเขาอะเนาะ
จ้ะ
สามร้อยหกสิบ นะครับ
ใช่ ต่อไปเนาะ
อืม เอา ต่อไปครับผม
อ่าต่อไปตัวนี้จะเป็นพี่ใหญ่สามแปดศูนย์
ฮีโน่
ใช่ค่ะ
อืม
สามแปดศูนย์ปีห้าแปด ตัวนี้ด้านในอ่ะมันจะมีพวกเครื่องเสียง
มีเครื่องเสียงด้วย
ใช่ด้านในทำเป็นแบบเครื่องเสียง
อ๋อ
ชอบรถตัวแบบมีเครื่องเสียงแบบเบาะทำสวยงามมากเลยด้านในค่ะจะสวยงามมากเลย
อ่ะ อ๋อ แต่วันนี้
อันนี้
วันนี้ยังไม่ได้พาดูข้างในเนาะเราดูรถก่อน
ก็ ใช่
<laughs> ใครอยากดูเดี๋ยวต้องดูคลิปหน้านะครับผมนะ
อ่าค่ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันแยกได้เหมือนกัน
เออ อืม ครับ
แยกแม่ลูกได้เหมือนกัน
โอ้
ราคาต่อรองกันได้อีกเหมือนกันจ้ะ
อืม
อันนี้จะเปิดเอาไว้ที่สองประมาณสองสามค่ะ
สองสาม
ใช่ค่ะ
ครับผมสองสามนี่พร้อมลูกด้วย
ใช่
อ๋อ
ราคาพ่วงแม่ลูก
แต่ถ้าราคาแยกก็ได้ถ้าราคาแยกมันจะตกวันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ถ้าสนใจ
หลังไมค์
หลังไมค์หลังไมค์
<laughs> อ่าโอเคครับผมโอเคนะ อ่า เอาต่อครับผม คันนี้ ฮีโน่วิกเตอร์ซีรีส์ห้าร้อย
จ้ะ อันนี้
นี่ตัวนี้รถปีไหนฮะ
อันนี้ปีห้าแปดจ้ะ
ห้าแปด
ใช่ค่ะ
อ๋อปีห้าแปดสภาพหัวยังดีเลยนะ
สวย
สวยมากนะครับผม
สวยงามมากเลยจ้ะ
อืม
มีแต่รถเราก็ส่วนมากที่จะเป็นแบบเดิมๆเดิมๆเครื่องเดิมๆเกียร์เดิมๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
คือเราอยากให้ลูกค้าได้เห็นตัวที่มันเป็นมาแบบเดิมๆมากกว่า
อ๋อ
อืมค่ะเราอยากได้อะไรลูกค้ามาแล้วแบบว่าอยากได้แบบทำสีให้หน่อยแต่งนู่นนี่นั่นให้หน่อยเราค่อยมาคุยกันที่หน้างาน
ครับครับ อ
อืมื
ม
ก็ของเรามีทั้งอู่ซ่อมและอู่สีเองค่ะ
มีอูด้วย
อยากได้อะไรก็
อยู่อยู่ตัวนี้
ใช่
โอ้ไม่ต้องไปไหนเลยเนาะ
ค่ะ อืม
สั่งสเปคไหนทำแบบไหนได้เลยนะครับ
ได้เลยได้เลย
อืม
มาอยากเปลี่ยนสีอยากทำเหมือนมาแล้วไม่ชอบสีอย่างเงี้ย
ครับ
ทำให้หน่อยได้ไหมได้เราทำให้ได้หมดค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพียงแต่มาคุยกันที่หน้างานต่อรองคุยกันที่หน้างานทั้งหมด
อ๋อ คันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ฮะอีกครั้ง
อันนี้ก็สองสามค่ะ
สองสามนะ
ใช่
พร้อมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พ่วงแม่ลูก
เป็นรถปี
ห้าแปด
ปีห้าแปดนะครับทุกคนนะครับเอาเดี๋ยวเราจะดูแบบ
ค่ะ
ทุกคันก่อนนะฮะ
อันนี้
<laughs> อ่ะ
วิกเตอร์
ฮีโน่วิกเตอร์เหมือนกัน
วิกเตอร์ตัวนี้จะเป็นแม่เดี่ยวนะ
แม่เดียว
เป็นแม่เดี่ยวแต่ว่าอันนี้ก็มาใส่ พ่วงจอดไว้อยู่
อ๋อ
ถ้าเกิดสนใจอยากเป็นพ่วงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับตอนนี้ปีไหนฮะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสามสี่สี่ปีหกหนึ่งค่ะ
อืม
วิกเตอร์สามสี่สี่ปีหกหนึ่งอันนี้ใหม่มากเลย
ครับ
ตัวนี้เครื่องเกียร์ใหม่ สวยงามสภาพสวยเลยค่ะ
อืมรถเดิมๆไหมพี่
รถเดิมๆเลยค่ะรถเดิมๆ
อืม
รถเดิมๆเลยเกียร์เดิมๆเครื่องเดิมๆทั้งหมดเลย
รถเดิมๆครับ
ปีหกหนึ่งด้วย สามสี่สี่ปีหกหนึ่ง
อืม ครับ
ราคาไม่แพงด้วยนะคะอยู่ที่สอง
ราคาไม่แพง สอง
สองล้าน
สองล้านถ้วนนะ
สองล้านห้าหมื่น
ห้าหมื่นอ๋อก็ต่อรองกันเอาเนาะอืมครับ
จ้ะ อืม ต่อรองกันเอา อืม
เฮ้ยพี่ไอ้รถรุ่นพวกนี้เนี่ยมันมีทะเบียนเหลืองทะเบียนขาวเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันยังไงฮะ
อ๋อ ไม่ละค่ะ ก็ตอนแรกมันเป็นมาของ
อืม
คือทะเบียนที่ลูกค้าบางคนจะบอกว่า
อืม
ผมของผมประกอบการผมอ่ะมันเป็นป้ายขาว ผมมาซื้อป้ายเหลือง
จดได้ไหม
ไม่ได้ คือไม่เป็นไรนะคะ
อ่า
คือรถของเราเดิมๆมันก็คือมันมาแบบนี้เนาะ
ครับ
มันก็จะจบของเราที่ตรงนี้แหละ เวลามันไปของลูกค้าแล้วก็เหมือนเราซื้อขายกันใหม่เปลี่ยนกันใหม่
อ๋อ อ่าคือไม่มีปัญหาอะไรตามมา
ไม่มีปัญหาค่ะ
อ๋ออ่านี่คือความเข้าใจนะครับผมอย่างผมเองนี่ก็ไม่ค่อยจะได้ศึกษาเรื่อง รถเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็ให้พี่หญิงนี่แหละแนะนำนะครับเอาแถบฝั่งนี้นะครับทุกคน
เอา อันนี้เพิ่งมาเลยค่ะ
นี่เพิ่งมา
ใช่ เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้าเต็นท์เลยค่ะ
โอ้โห
ทำสีใหม่ๆมาเลย ตัวนี้ สามแปดศูนย์ ปีห้าเจ็ดค่ะ
ครับผม ปี
สามแปดศูนย์ ปีห้าเจ็ด เครื่องเดิมๆ เกียร์เดิมๆ อีกเช่นเคยค่ะ
ครับ
เรามาเพิ่งมาทำสีให้ใหม่ เพราะว่าอาจจะแบบถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
สีมันถลือกก็เลยมาเก็บสีให้ใหม่ทำสวยเลย
ม ครับ
อันนี้จะเป็นกึ่งเกษตรค่ะ
อ๋อกึ่งข้อเกษตร
ใช่ จะเป็นกึ่งเกษตร สามแปดศูนย์ปีห้าเจ็ด
รถรถรถนี่มีข้ออะไรบ้างนะ
ก็จะเป็นข้อหินทรายเนาะ
อ่า
ข้อหินทรายก็จะเราก็จะเป็นข้อเกษตรค่ะ
ครับอืม
แต่ลักษณะตัวนี้มันก็จะเป็นแบบกึ่ง
อืม
กึ่งเกษตร
ถามว่าบรรทุกทรายได้ไหม
ก็ได้
หินได้
ได้
แล้วก็พวกอ้อยอะไรก็ได้นะ
อืม ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้ ก็ได้
โอเคโอเคนะครับผม อันนี้ ด้านหน้าครับผมด้านหน้ายังมีอีกครับผมนะเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ มีค่ะ
พาทุกคนไปชมอีก ด้านหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ออเดิร์ฟครับผม อ่าตอนนี้
จ้ะ
อีกชุดหนึ่งครับผม
มาอีกด้านหนึ่งกันค่ะ
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งของเต็นท์เลย
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เดี่ยวค่ะ
เป็นแม่เดี่ยวนะครับผม
แม่เดี่ยว แม่เดี่ยว สามหกศูนย์ ปีห้าแปด
อือหือรถใหม่เลยครับ
รถใหม่ค่ะ รถใหม่สวยๆเลย ปีห้าแปด ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ล้านแปด
หนึ่งล้านแปดต่อรอง
อืมล้านแปดต่อรองคุยราคากันได้
อ๋อ
จ้ะ
รถสวยๆนะครับผมนะ ดูแล้วก็อยากได้ไปใช้ไว้ขน ขนดินครับผมตัวนี้นะครับ
ต่อไปเนาะ
อืม
อ่าคันต่อไปตัวนี้
ตัวนี้
พ่วง
เป็นพ่วงนะครับ
เป็นพ่วงแม่ลูกค่ะ
อืม
สามหกศูนย์ปีห้าเก้า
ครับ
สามหกศูนย์ปีห้าเก้าตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณที่สองล้านห้า
สองล้านห้าเนาะ
จ้ะ
อืม
ที่สองล้านห้า
แต่สังเกตดูว่ารถแต่ละคันนี่ทางร้านจะคัดแต่ของดีๆไหม
ใช่ค่ะ
สภาพรถเนี่ย
จะดูแบบจะคัดเครื่องเดิมๆเกียร์เดิมๆแล้วสังเกตนะพี่จะไม่ค่อยแบบทางเต็นท์จะไม่ทำสีคันซีใหม่จะไม่แบบจะไม่ปิดจะไม่อะไรคือเราอยากให้ลูกค้ามาเห็นแบบจริงๆเลย
อืม อืม อ่าส่วนจะทำก็ค่อยว่ากัน
จริงๆใช่
อืม
แล้วเราจะค่อยมาเก็บแบบเก็บกระบะเก็บสีอะไรอย่างเงี้ยค่อยมาว่ากันรอบหลังอืมจ้ะ
อืม อ๋อครับครับอืม นี่ครับผม
โอเค
รถสวยๆนะครับยางเดิมๆนะครับผมตัวนี้ก็
สวยๆค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น
สุดจัดเหมือนกัน
เดก้า
อืมเด็กก้า
สามสองศูนย์ปีห้าหนึ่ง
อืม
อันนี้จะเป็นคอกหินทราย
คอกหินทรายเนาะ
ใช่ ก็จะเป็น
ทั้งโลกเลยเนาะ
ค่ะ สีไม้
อืม สีนี่ เดียวกันเลยนะไล่ตั้งแต่
ใช่ค่ะใช่ เป็นคอกหินทรายเป็นสีไม้ค่ะ
อืม
สามสองศูนย์ปีห้าหนึ่ง
ครับ ระบบภายในเป็นไง
สวยตัวนี้ค่ะ แบบ
อืม
เดิมๆใช่
เดิมๆเกียร์ ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์ ธรรมดาเนาะเกียร์เดก้า
ก็เป็นของเกียร์ของมันเลยเกียร์เดิมๆของมัน ค่ะ
อืมครับผม ก็เรื่องระบบอะไรละเอียด ขึ้นเราก็ต้องมาโทรมาคุยกันเนาะ
ใช่
เราเพียงนำเสนอให้รู้ว่าทางร้านเรามีสินค้าแบรนด์ในรุ่นนี้นะครับ
จ้ะ
นะฝากลูกค้า
อืม
เข้าใจด้วยบางคนบอกอ๋อทำไมรีวิวไม่ละเอียด รถเยอะถ้าละเอียด ตั้งแต่แรกมาเนี่ยผมว่า นานมากเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
<laughs> นานนะครับผมเอ้า
อ่ะต่อไปนะ
คันนี้
ต่อไปตัวนี้ค่ะก็กึ่งเกษตรเหมือนกัน
ครับ ครับ
สามสี่สี่ปีห้าสองค่ะ
อืม
สามสี่สี่ปีห้าสอง
ครับ
อันนี้ก็ ราคาที่คนแบบเหมือน อ่าออกรถคันแรก
ครับ
ยังไม่เคยมีรถพ่วงออกรถคันแรก
ครับ
พี่ก็ว่าแนะนำนะเป็นตัวนี้
อืม
อยู่ที่ล้านหกค่ะ
ล้านหก
ใช่ราคาล้านหก มันก็ส่งงวดก็ไม่แพง
อืมครับผม
อืม ใช่
ก็ ใครที่แบบนะอยากเริ่มต้นเนาะ
ใช่
รถราคาไม่แพงนะผม
ใช่ค่ะ
แล้วแยกไหมพี่ หรือว่ารวม
ตัวนี้เหรอคะเดี๋ยว ต้องคุยกันหลังไมค์ดีกว่าอืมจะแยกหรือไม่แยกต้องคุย
อืมว่าต้องต้องดูเอกสารนะว่าแยกได้ไหมเนาะเออ
ใช่
พวก หัวลูกนี่จดทะเบียนมา ทั้งหมดไหมพี่
จะเราจะเป็นมเจ็ดเก้าเอาไว้ค่ะ
อืมมเจ็ดเก้า
รถคือรถจะจอดเป็นเออรถจะติดเป็นมเจ็ดเก้าคือแจ้งจอด
ครับ
แจ้งจอดทุกคัน
ทุกคัน
ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
จะไม่มีแบบภาษี
แบบนี้ก็
อะไรตามมาแน่นอน
แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่
แจ้งโมเจ็ดเก้าเรียบร้อยนะครับผม
แจ้งมเจ็ดเก้าเอาไว้
ไปเจอรถบางคันจอดขายอยู่ทีมีเอกสารไหมภาษีขาด ทะเบียนขาด
<laughs>
<laughs> คนซื้อต้องเอาไปต่อเองก็มีโอ้ มาแบบนี้ก็คือ สบายใจทั้งคนซื้อและคนขายนะ
ค่ะ มีเล่มทุกคัน
อ่ะ คันนี้ครับผม
อ่า คันนี้จะเป็นเมก้าเหมือนกันสามสองศูนย์ปีสี่เก้า
เดก้าสามสองศูนย์ ครับผม
ค่ะ อันนี้จะเป็นแม่เดี่ยว
แม่เดี่ยวเนาะแม่เดี่ยว
ใช่แม่เดี่ยว
นะครับ อืม เดก้าก็สวยครับผมนะของอิซูซุนะครับ เครื่องยนต์ โอ้แม่เดียว ยางเยิงอะไรยังดีอะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
สังเกตแต่ละคันเนี่ยยางนี่สวยมากเลย
ก็เราจะเอ่อ เปลี่ยนดูถ่ายของเหลวให้ก่อน
อืม
ถ่ายของเหลวดูสภาพยางเปลี่ยนยางให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก่อนที่จะเอามาลงที่เต็นท์
อ๋อต้องเช็คก่อนเนาะโอ้โหเนี่ยยางนะ
ใช่
ดูสิ ยางใหม่มั้งนี่ ยางใหม่เลยนะครับ อืม นี่กันชนย้ำบุตรอย่างดีฮะ <laughs> เห็นว่ารถ เก่าๆเนี่ยแต่ว่าคลาสสิกครับผมไปแต่งหมวกแต่งกระจกนาซาหน่อยนี่สวยเลยครับผม
สวยเลย
อันนี้ นะตรงไหนไม่ชอบทำสีใหม่ได้สั่งเอา
ใช่ เก็บสีให้ได้
นะครับผม อืม
อยากได้อะไรเพิ่มเติมอยากแต่ง อ่ะ คุยกันได้เลย
คุยกันได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมไหนเห็นที่ว่าอู่อู่ของร้านตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เราจะเอาไว้เวลาเก็บสีนิดหน่อย หรือที่พร้อมที่จะออกมาขายแล้วก็เราจะไปล้างละ
อืม อ๋อนี่นี่โป๊ะเก็บงานได้เลยเนาะตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เอาไว้บางทีให้น้องล้างรถ แล้วก็เอาออกมาขายอย่างเงี้ยค่ะ คืนนี้ก็จะเป็นจุดขั้นตอนสุดท้ายละ
อ๋อ
ขั้นตอนที่หลักๆที่จะเป็นซ่อมหรือว่าทำสีมันจะอยู่อีกอู่หนึ่ง
อืม อ๋อ
ด้านในค่ะ
ครับไม่ไกลเนาะไม่ไกล
ใช่ค่ะไม่ไกล
อ๋อ นี่ครับ
ไปดูแม่เดี่ยวกันไหม
มาดูแม่เดียว
แม่เดี่ยวค่ะ
นะครับ
ตัวนี้สาม สามหกศูนย์ปีหกสามจ้ะ
สามหกศูนย์ก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
สามหกศูนย์ปีหกสามคันนี้ ไมล์น้อยมาก สี่หมื่นโลค่ะ
คันนี้นะฮะ
ใช่
โอ้
เป็นรถ เอ่อ ใช้ในการทอยปาล์ม
ครับ
ค่ะ รถงานวิ่งน้อย
ไม่ค่อยใช้งานหนักเท่าไหร่นะ
ใช่
<laughs>
ใครอะค่ะ
เออ
มองดูเนี่ย แม่เดี่ยว
ครับ
สามหกศูนย์ปีหกสาม
อือหือ
ใหม่ๆ สวยๆ สภาพเดิม
เดิมๆมากครับผม
ๆ สวยมากเลยคันนี้ค่ะ
ครับ
เชียร์เลย
ยังโสดนะยังโสด
อย่างโสด
<laughs> นี่ครับ
แล้วก็
สียังสวยนี่นี่เอาไปแต่งเลดหน่อยเนาะเกมเลดกันชนเลดหน่อยแต่ง
อ่า
ใส่ไฟ โอ้
สวย
ทุกคน
คันนั้นก็ติดจองแล้วแม่เดี่ยว
ของดี
สามแปดศูนย์ ปีห้าเจ็ด ตัวนั้นติดจอง
อ๋อคันนี้นะ
ใช่
ฮีโน่ครับผมตัวนี้ ติดจองไปแล้วลูกค้าจากไหนเนาะนี่ ลูกค้าจากไหนจองไว้พี่นี่ พี่หญิง ลูกค้าจากไหนจองไปเนี่ย
ลูกค้าอยู่บุรีรัมย์เนี่ยค่ะ
อ๋อตัวนี้เอาไปขนดินได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ลูกค้าจะไปวิ่งจะไปวิ่งเอ่อหิน
เออ วิ่งหินอ๋อ
ใช่ลูกค้าจะไปวิ่งหินใหญ่
ครับอันนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ล้านหก
ล้าน
ล้านหก
อาคันนั้นเท่าไหร่
อ่าตัวนี้จะอยู่สองล้านหกแสนห้า
สองล้านหกแสนห้าหมื่นนะ
ใช่สามหกศูนย์ปีหกสามนะคะ
สามหกศูนย์นะครับปีหกสาม
ใช่
นะครับ นะ
ถ้าแบบว่าเหมือนอ่าตัวนี้มันเป็นแม่เดี่ยวเนาะเป็นแม่เดี่ยวแล้วลูกค้าอยากได้แบบ
ครับ
ถามว่ามีไหมมีคอกมีมีลูกที่เป็นเกษตรมีไหมมี
มีมี
เราเพิ่งมาใหม่เลย
อ๋อ
ใช่เพิ่งมาเลย
อืม
จะเป็น ลูก
ถ้าลูกค้าหาลูกก็มีก็มีขายแยกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าหาลูกนั่นแหละค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม อ๋อเอาเดี๋ยวมาดูลูกพ่วงหน่อยครับผม เผื่อจะราคาถูกตา เอฟ ซี นะครับ รถบรรทุก ของทางร้าน นี่ถือว่าคัดสรรอย่างดีครับผมสินค้าดี มีคุณภาพนะครับ การันตีโดยเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะ มาดูได้ครับผม ที่บุรีรัมย์ นะครับ
อันนี้แม่อันนี้แม่มันกำลังทำสีอยู่นะอันนี้ก็จะขายเป็นพ่วง อันนี้จะไม่ได้แยก
อืม อ่าตัวนี้
แต่จะเป็นเหลืองค่ะ
ดูตัวตัวเหลืองเนาะ
อ่าจะเป็นตัวเหลือง
คอกสูงนะตัวนี้
ใช่ค่ะอันนี้ข้อเกษตร
อืมโดยมากเลยไปขนขนไหลไปอ้อยนะ
ลูกลูกพ่วงข้อเกษตร ได้ได้เลยนี่ขนขนอ้อย
ขนอ้อยขนพวกมัน
ขนอ้อยขนไม้สับ
ไม้สับก็ได้เนาะ
อืมมันได้ได้เลย
อืม
หรือเนี่ยเอาไปต่อกับ แม่เดี่ยวตัวนั้นได้เลย
ไปเดี่ยวก็ได้ครับผม
จ้ะ
อืมพวกนี้เราแจ้ง
มเจ็ดเก้า
แจ้งจอดเหมือนกันอ๋อ
พวกหานี่ก็แจ้ง
พ่วงนี่พ่วงเขาก็มีเล่มเหมือนกันนะพี่
มีค่ะมี
อ๋อ
มันจะก็เท่ากับรถคนละคันไง
อ๋อ
แม่ก็จะมีเล่มหนึ่ง
ครับ
หางก็จะมีเล่มหนึ่ง
อ๋อ
เท่ากับมันก็พ่วงหนึ่งก็จะมีสองเล่ม
พอพอซื้อขายกันเลยก็ต้องแยกกันเลยนะ
ใช่เอกสารก็แยกกันค่ะ
อ๋อแสดงว่าพ่วงก็สามารถ จดต้องจดต้องต่อภาษีไหมแบบนี้
เหมือนกันค่ะ
<laughs> เออ
อันนี้ก็จะเป็นมเจ็ดเก้า
อ่าอ๋อมาโมจุดเก้านะครับผมนะ
ใช่มเจ็ดเก้า
อืม
สามสามลูกค่ะ
สามโลกนี่
สามลูกนี้ก็คือเอาไว้ขาย
สามารถขายแยกได้นะครับ
ค่ะ ถ้าสนใครสนใจแค่อยากได้แบบ
อืม
ตัวแค่ลูก
อืม
เนี่ยค่ะก็คือมีอันนี้ก็จะเป็นปี ปีห้าห้า
อ๋อนี่ของสามมิตรนะนี่ พ่วงของสามมิตร
เห็นนะ
สามมิตรแท้ครับผมเนี่ย เออใช่ใช่
อ๋อนี่ปีปีห้าหก
ห้าหกเนาะ
ปีห้าหก
อ๋อ โดยมากก็จะเป็นสามเพลากันนะเนาะ
ใช่ค่ะ
สามเพลานะครับไม่ใช่สองนะแต่ก่อนในพ่วงยังมีสองอยู่นะ แต่ทุกวันนี้ก็ สามเพลาแล้วครับผม สวยสวยเอาเปิดราคาไว้ยังไงพี่
เปิดราคาเหรอ ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ที่สี่แสน
ตัวนี้สี่แสนเนาะ
ใช่ อันนี้ปีห้าสาม
ปีห้าสามสี่แสน
ปีห้าสามอยู่ที่สี่แสน
ครับ
ส่วนปีห้าหก จะอยู่ที่สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
อ๋อ
ค่ะ
เอา
แล้วไอตัวเกษตรสี่แสนหก
สี่แสนหก
ใช่ค่ะ
อืมมันมันใหญ่กว่าเนาะมันใหญ่
ใช่
ใหญ่ นะครับ เอาตอนนี้ก็ทราบ ทราบ รถทราบ ลูกแล้วนะครับผมเหลืออย่างเดียวคือ โปรโมชั่น เป็นยังไงไฟแนนซ์จัดให้ไหม
เรามีทั้งสดแล้วก็ผ่อนเรามีไฟแนนซ์ค่ะ
อืม
มีไฟแนนซ์ก็จะมีราชธานีเอเชียเงินติดล้อไมโคร
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าอยากได้ต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะ
ลูกค้าถ้าเกิดอ่าเข้ามาข้างในก็เราเข้ามาดูแล้วก็เรามาคุยกันดูเนาะ
อืม
อย่างบางคนที่แบบว่าจะออกเท่ากับมีรถพ่วงคันแรกก็ต้องดูเอกสาร อืม
ดูประวัติด้วย
ลูกค้าอ่าใช่ประกอบอาชีพอะไรมี statement
อืม
เดือนบัญชีทุกเดือนไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ statement นี่ต้องยังไงขั้นต่ำในเดือนละกี่หมื่นนะ
เอ่อองค์ประกอบหลายๆอย่างของลูกค้าใช่ใช่ใช่
ต้องดูหลายอย่างเนาะ ต้องเช็คต้องเช็คก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าคนที่เขาจะมาเล่นพวกนี้เนี่ยเขาน่าจะรู้ตัวเองดีนะเขาก็ต้องเตรียมเตรียมการบ้านไว้แล้วว่าเออว่า
อืม
สามารถออกได้ไหมนะครับ อืมไม่ยาก
ไม่ยาก
อืมไม่ยาก
อืม อย่าคิดว่ารถคันแรกออกรถคันแรกแล้วยาก
อืม
บางทีก็ไม่ได้ยากเลย
ครับ
อืม
อืม
เพียงแค่เอกสารคุณโอเคไหม
อืมครับผมนะ
จ้ะ
อ่ะก็ได้ชม อาณาจักรของทางร้าน NSTK บุรีรัมย์นะครับผม ก็ใครสนใจก็โทรมาครับผมมาหาเสี่ยนุ้ยเลยนะ นะครับก็เดี๋ยวจะดูแลให้ครับผมมีราคาพิเศษไหม ราคาพิเศษจากเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์อืมมีนะเดี๋ยวมาคุยกันนะคุยกันนะครับผม
อืม จ้ะเดี๋ยวมาคุยกัน
นะครับอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณ พี่หญิงเป็นอย่างสูงเลยครับผมนะ
จ้ะ โอเคอ่ะ
ที่ เปิดโอกาสให้เสี่ยนุ้ยได้มา พามาชมทางร้านนะครับผมก็หวังว่าคลิปหน้าก็คงจะมีการอัปเดต
ได้ โอเค
ข้อมูลข่าวสารกับทางร้านเรื่อยๆนะครับผมนะเอาสนใจก็โทรมาครับผมนะสวัสดีครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ